คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันค่าย เอ มี Poker นะ ในวันนี้ผมไม่เจอเกมใหม่นะครับผมที่มีชื่อว่า Monster Hunter นะครับผม ก็ผมมองว่าน่าจะเป็นคือเป็นเกมสายยิงอ่ะจะไม่ใช่เกมยิงปลาจ๋านะครับผมก็เป็นแนวสายสายยิงเนาะโอเคเกมนี้เป็นไงผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะมีสี่ตัวละครให้เลือกครับผมผมเอาตัวเขียวแล้วกันนะครับ โอเคแต่ตัวแดงก็น่าสนใจวะเอาตัวเขียวกันปะ จริงๆตัวแดงน่าสนใจนะครับผมผมว่ามันก็มันหุ่นยนต์นะเออมันน่าจะยิงแรงอะอะแต่ตัวเขียวแล้วกันนะผมในเมื่อมันอยู่หน้าปกอย่างนี้แล้ว มาอ๋อวิธีการคุก อาร์ ดับเบิลยู เอส ดี กดชิปคอนโทรล ฮะเดี๋ยว เอ๊ะ มันเหมือนกับพวก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้องลองเล่นดูก่อนครับผมผมกำลังคิดว่ามันเหมือนพวก พับ จี หรือไม่ก็ Call of Duty นะครับ มาต้องลองดูก่อนครับผมโอเคกดเติมเครดิตไปเอาสักห้าร้อยแล้วกันครับวันนี้ มา ลองดูครับผมเกมนี้ โอเคมา ลองดูครับผมนี่โอ้โหอ๋อมุมเป็นมุมมุมบนด้านบนเหรอแล้วกด B อ่ะเฮ้ยเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้ด้วยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเกมนี้เฮ้ยผมว่าน่าสนใจแล้ว โอเคกดคลิกซ้ายนะครับผมเพื่อยิงนะแล้วก็กดคลิกขวาค้างนะครับผมเพื่อเป็นการหันหน้านะครับผมแต่ว่าต้องกดค้างก่อนนะครับถ้าเกิดคุณแค่อ่าเลื่อนเมาส์เนี่ยมันไม่เลื่อนนะครับผมเอาว่ะกด shift dash ด้วยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจแล้วน่าสนใจแล้วอย่างนี้น่าสนใจแล้ว อายกเลิกการยิงกระโดดมาอ๋อถ้าเป็นมุมมอง เอฟ พี เอส มันกด F ยิงไอเหมือนล็อกเป้าไม่ได้เหรอ โอเคไม่เป็นไรครับผมมายิงสดอย่างนี้ก็ได้ครับเออยิงสดอย่างนี้ก็มันอยู่นะ เฮ้ยเอาว่ะทุกคน ผมเจอแล้วเกมยิงมันๆนะครับผมเกมใหม่นะครับ เอาว่ะ น่าสนใจอยู่น่าสนใจอยู่ โอเค ขอหน่อยดิขอหน่อยดิ เอาว่ะเรียบร้อยครับผมอู้อุ้ยสามสิบสามสิบยี่สิบโอเค ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ตอนนี้ผมปรับเบ็ดไกลการยิงนะครับผมอยู่ที่สิบบาทต่อนัดนะครับผมซึ่งก็ถือว่าสูงอยู่นะเนี่ยดูมุมขวาดิทุนผมตอนนี้เหลืออยู่สามสี่ร้อยเอง โอเคแต่มันสนุกอะทุกคนมันไม่อยากปรับลดกว่านี้ โอเคขอยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ เอ้ยเหมือนมีรูปเปลี่ยนรูปแบบกระสุนเนาะอ๋อเป็นรูปแบบกระสุนได้ครับผมโอเค เอาว่าได้เพนกวินมาแล้วฮะคูณ คูณแล้วไปสิเฮ้ยพันแปดเดี๋ยว เอาเรียบร้อยเลยครับผมจากทุนห้าร้อยนะครับตอนนี้แตกมาที่พันแปดนะครับผมเพราะว่าเหมือนเพนกวินมันเหมือนเป็นไอ้สล็อตเพิ่มตัวคูณนะเหมือนกับไอ้เกมของไอ้นั่นนะครับผมเกมที่อยู่ค่ายเดียวกันที่เป็นเกมยิงปลาเออตอนนี้ก็แตกมาแล้วผมที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับก็ถือว่าสวยงามอยู่นะงั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้ผมได้กำไรแล้ว ก็โอเคเป็นไงกันบ้างครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะ กด subscribe นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์นะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะ และสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ